ตามที่สัญญาไว้ครับ เราจะมาช่วยรักษาพ่อพลาย ขอเพียงแค่ขอให้พ่อพลายรอเรา อย่าหนีเราไปไหน จากรายงานเมื่อวาน หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โอ้
พบพลายช้างป่ามีอาการบาดเจ็บสาหัสอยู่ในเขตพื้นที่หนองใหญ่จังหวัดชลบุรี เจ้าหน้าที่ได้รับรายงานและลงพื้นที่หน้างานประเมินสถานการณ์
เป็นไง
ได้ประสานงานหมอ สรุปว่าไม่สามารถทำการรักษาในเวลากลางคืนได้ครับ
เป็นไงบ้าง
จึงวางแผนการทำงานและกำหนดให้เป็นเช้าวันนี้ก็คือวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
คนเดี๋ยวพาไปเก็บรุ่นดอกมาเบิกเงินกับเจ๊จัน คนนอกตามเลย
ถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
ถ่ายหลักฐานกัน เราแบ่งเราแบ่งเฉพาะทีมเรานะที่เหลือไอ้ก๊อฟไอ้การไอ้เซฟกันคนนี้
ทุกคนมารวมพร้อมกันแล้วครับ พ่อพลายยังคงอยู่ในพื้นที่เดิม ทีมงานเริ่มปฏิบัติการด้วยการสำรวจพื้นที่หน้างานก่อน
อืม
หลังจากนั้นก็ดำเนินการยิงยาซึมเพื่อให้ช้างสงบลง และก็รอจนกว่าช้างจะหลับ ทีมสัตวแพทย์เข้าทำการรักษาทันทีครับ
เหมือนรับน้ำหนักไม่ไหวล่ะ ถั่วต้มรับน้ำหนักได้ดีกว่านี้นะ กว่านี้หน่อยนึงครับ ดีกว่า อืม ดูดิ ขาหลังอีกข้างหนึ่งก็จะไม่ไหวแล้วมั้งนะ นอนแล้ว ขาหลังน่าจะรับน้ำหนักนานแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่มาน่าจะนอน
ต่อระวังนะต่อ ระวังเด้อ
จากการตรวจสอบพบว่าพ่อพลายเนี่ยอายุประมาณ สี่สิบ ปีครับ สภาพที่เห็นจากภายนอกนั้นเนี่ยเขามีอาการหนักมาก ขาบวมจนไม่สามารถรับน้ำหนักตัวเองได้ มีบาดแผลกระจายอยู่ตามร่างกาย โดยเฉพาะบริเวณหางที่มีแผลขนาดใหญ่ ซึ่งน่าจะเกิดจากการต่อสู้กันครับ
ไม่ใช่หรอกน่าจะโดนกัด
อืม
โดนกัดใช่ไหม
ก๊อตอยู่ไหน
ไอ้ไอ้ที่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเสร็จ
ไหนล่ะพี่ช่างเขาก๊อต
อาการที่น่าเป็นห่วงอีกอย่างหนึ่งก็คือปัสสาวะของพ่อพลายมีลักษณะเป็นสีโค้กซึ่งอาจจะแสดงถึงอวัยวะภายในเขากำลังจะมีปัญหาด้วยครับ
เดี๋ยวหมอทำแผลแล้วจะละจะได้ เดี๋ยวหมอทำแผลให้
ในส่วนของขาที่บวมนั้นคาดว่าขาเขาน่าจะหักแต่ว่าหมอเขายังไม่ได้เอ็กซเรย์ขาครับจึงยังไม่สามารถระบุถึงสภาพขาของพลายได้ครับ
เออระวังเออดันดันให้มันแน่นระวังมันหลุดได้เออดันสองมือ มีมีมีถุงใส่เข็มไหมครับ
หมอเริ่มต้นรักษาด้วยการให้น้ำเกลือฉีดยาแก้ปวด
นู่นดัน
ยาแก้อักเสบยาฆ่าเชื้อ
มาดึง
และก็วิตามิน หลังจากนั้นก็ฉีดยาฟื้นจากอาการหลับครับ
ค่อยๆเบาๆไม่ต้องรีบเบาๆ
ผมบอกทุกคนอยู่เสมอนะครับว่าการรักษาช้างป่าแตกต่างกับช้างบ้านอย่างมาก ช้างบ้านสามารถควบคุมและก็สั่งการเขาได้ครับ แต่ช้างป่าต้องทำให้หลับก่อนถึงจะทำการรักษาได้ และไม่สามารถยิงยาซ้ำได้ครับ ต้องประเมินอาการเขาแบบวันต่อวัน และวิธีการรักษาก็คือต้องใช้วิธีการรักษาด้วยการยิงยาจากระยะไกล ในระยะที่ปลอดภัยเท่านั้นครับ ส่วนการเข้าเฝือกช้างป่าถ้าเกิดว่าขาเขาหักเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยครับ
ข้างในมีแผลนั่นน่ะ
หลังจากให้ยาฟื้นแล้วพ่อพลายพยายามดิ้นและพยายามจะลุกขึ้นอยู่พักหนึ่งครับแต่ดูเหมือนเขาจะช็อกครับลุกไม่ขึ้นหมอเห็นอาการไม่ดีครับก็รีบวิ่งไปปั๊มหัวใจแต่ว่าพ่อพลายเนี่ยไม่สามารถสู้ต่อได้แล้วครับพ่อพลายสู้จนถึงที่สุด เขาจากเราไปแล้วครับ หลับให้สบายนะพ่อพลาย
เมื่อกี้เหรอ เมื่อกี้ที่จะขึ้นใช่ไหม
ทีแรกเลยมันยกหัวก่อนแล้ว
มันจะลุกแล้วที่แรก
มันยกได้แล้ว
ขอบคุณหมอขอบคุณทีมงานทุกท่านที่ร่วมกันปฏิบัติภารกิจและรักษาพ่อพลายวันนี้ขอบคุณสมาชิกกลุ่ม save คน save ช้างทุกท่านด้วยนะครับที่สนับสนุนให้การทำงานเป็นไปอย่างรวดเร็วเพื่อสัตว์ป่าของเราครับ